สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ช่องหมอลู่เก๋ค่ะ มื้อนี้เก๋สิพาพี่น้องไปหาซื้อพัดลมนะคะ ฮ้อนหลายพี่น้องค่ะหาซื้อพัดลมก่อนนะคะอยู่บ่ได้อากาศตอนนี้ก็คือประมาณ จักองศาละเหรอประมาณ30ค่ะ ประมาณ30ขึ้น นะคะเดี๋ยวเก๋สิพาพี่น้องไปหาเลาะซื้อพัดลมค่ะว่าสิได้รุ่นใดยี่ห้อใดนะคะไปกันเลย ค่ะตอนนี้เข้ามาอยู่หม่องแผนก ตรงไฟฟ้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วมาเห็นลำโพง ใช่ไหมแต่ดังดีให้แต่พกผ้าง่ายให้ เอ้ยมีสายสะพายให้ด้วย849 บาท สะอ่อนพี่น้อง มักแนวนี้เห็นบ่ได้นะคะซึ่ง แบบไปเล่นพกผ้านะคะซึ่ง อันนี้แบบรถเข็น ทีวีสะอ่อนให้พี่น้อง 19,000นี่ไงพัดลมพัดลม พัดลม ห่อนหลายพี่น้องมาหาซื้อพัดลมนะคะ เอารุ่นที่ถูกที่สุด249 บาท พี่น้องคะสรุปได้ตัวหน่อยนะคะ ผมเห็นเครื่องซักผ้าด้วยวันนี้เกิดปัญหา เกิดปัญหาอีกแล้วนะคะ คือเราต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างค่ะเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะ ได้แล้วค่ะพี่น้องช่วงนี้เขาจำกัดเงินไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเขา สิสิ้นเดือนแล้วนะคะ จะหาแนวกินกันวันนี้หิวข้าวแล้ว พี่น้องหิวข้าวแล้วหาแนวกินกันเด้อ อยากกินมีกะทิใช่ปะ สั่งกับข้าวก่อนค่ะ ซื้อน้ำค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะกับข้าวน่าอร่อยมากเลยนะคะ ผัดคะน้าหมูกรอบ50 บาท กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขากินแล้วแล้วเขาจะไปใส่ละพี่น้องค่ะ อันนี้คือข้าวเช้าค่ะพี่น้องสิหาโมงแรงแล้ว นะคะมันว่าหิวข้าว แล้วเขากินข้าวแล้วเขาสิไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องเบิ่งนอสิไป สั่งคอนเทนต์อีหยังนอ ตอนแรกว่าจะไปวัดค่ะ ว่าจะว่าพี่น้องไปวัด ก็อยากมีกะทิอยู่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ อิ่มแล้วนะคะ กลับบ้านค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เฮากาได้พัดลมแล้วเนาะค่ะก็สิพากันกลับเดินทางกลับนะคะบัดที่นี้บ่รู้ว่าสิไปไสได้บัดนี้ ถ้านี่ค่ำอยู่พี่น้องอยู่ห้องก็เบื่อก็เซ็งนะคะ อยู่คนเดียวเหงาจังอยู่คนเดียวให้ชินนะคะ อ๋อแต่ละหมู่จะสิไปไสพี่น้องหาคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง ก็อยากนำเสนอคลิปดีๆนะคะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเฮา เทิงอันซับจางนะคะสิเฮ็ดหยังก็ยากนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้เกดสิพาพี่น้องไปหยังกะ แต่ว่ามื้อนี้เฮากะมาเฮ็ดภารกิจหาซื้อพัดลมค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อนเมื่อคืนเสียเปียก ตื่นขึ้นมาจนเสียเปียก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตื่นมาสามเทื่อเสื้อก็เปียก นะคะ ก็เลยอดบ่ได้ก็เลยมาซื้อพัดลมค่ะ <laughs> ซื้อพัดลมตัวหนึ่ง ซื้อตัวน้อยๆค่ะบ่เอาตัวใหญ่เวลาเฮานั่นน่ะขนใหญ่ยังบ่สิยากนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ว่าเฮาสิไปอิหยังต่อนะคะ ถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาทำการประกอบพัดลมนะคะ พี่น้อง ของมันฮ้อนบ่มีพัดลม นี่นะคะนี่นะคะ ฮะก็สิประกอบเป็นละพี่น้องบัดนี้ ลองดู ชิ้นส่วน นี่ก็สิประกอบเป็นบัดเนี้ย สิประกอบเป็น เดี๋ยวเด้อลองเบิ่ง แตวแตวแตว อันนี้คือฐานมันนะคะ อันนี้คือฐานนะคะพี่น้องคะ ต้องใส่น็อตใส่ลวดบ่เนี่ย พี่น้องเบิ่งเด้อ งัดลงไปได้บ่ ตายบัดนี้ไม่เป็นว่าเนาะบัดนี้ เอาไว้ สิเป็นบัดนี้ เนาะ มาก็จะเป็นอันนี้บ่ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ หมุนกันหมุน หมุนจังซี่บ่นี่ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย พี่น้อง ตาย ตัวนี้เนาะ 349 บาทฮะนะ มันมาแพงแท้เดี๋ยวมันก็200กว่าบาทนึง ตัวนี้ใส่ก้อนบ่ แม่นบ่ เว้ยบ่แม่น ลืม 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 ลืมคิดพ้อ หลังมัน ที่จริงมันต้องเป็นหลังมันเนาะ นี่ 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 ต้องเป็นตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ก็จั่งตัวนี้ซั่นดอก เป็นว่าเอา <laughs> นี่ มันจั่งจะแม่นซั่นดอก นี่ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เป็นแล้ว เก่งนะเราเนี่ย ลองเสียบปลั๊กเบิ่งค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว แทนแทนแทน แทนแทนแทน และแล้วเราก็ทำได้ เดี๋ยวลองก่อนค่ะ มันสิเย็นบ่ นี่ เสียบปลั๊ก ว้าว เฮ็ดได้อีหลีพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังต่อไปกะกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะ บ๊ายบาย